สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Peachteas หรือว่าชาพีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวเอ่อ skill ของตัวละครมิยามาสุนะครับหรือว่าเนิร์ดสามแต้มของทีมไคนันนั่นเองนะครับ ก็เรามาอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีเนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเกาหลี เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวมิยามาสุนี้นะครับเขามีลักษณะแล้วก็มีนิสัยแล้วก็มี skill ในการเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะครับ ผมอยากจะแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะเติมเกมราคาถูกนั่นก็คือเพจ OverTopup รับเติมเกม Slamdunk rate คุ้มกว่าเติมเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เติมสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับรับประกันนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้แบบคุ้มๆเนี่ยผมแนะนำเลยครับหากใครสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่ครับเจ้าตัวมิยามาสุหรือว่าโยชิโนรินั่นเองนะครับเขาเนี่ยได้ฉายาว่าอาวุธลับแห่งไคนันนะครับเพราะว่าตอนที่ลงแข่งกันในเกมการแข่งขันที่แข่งกับทีมโชฮุนะครับเขาเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวมานะครับแล้วก็เพื่อให้มาประกบกับตัวเอกของเรานะครับหรือว่าซากุระงิคุงนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันที่ status ตรงนี้กันก่อนเลยแล้วกันเนาะ status ของเขานะครับตัวเล็กขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงวงในกับใต้แป้นเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่มีเลยดีกว่าครับคือมีแหละแต่ว่ามีนิดนึงก็คือเข้าไม่ได้เลยนะครับวงในแล้วก็อาจจะเด่นในเรื่องการฝ่าลุยนะครับรวมตัวไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแล้วก็วงนอกเนี่ยก็พอๆกับเจ้าตัวมิซึอิเลยนะครับแต่ว่ามิซึอิอาจจะเด่นกว่านิดนึงก็คืออาจจะมากกว่านิดเดียวจริงๆครับแล้วก็ส่วนการตั้งรับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเด่นกว่ามิซึอิเหมือนกันเนาะผมพูดแค่นี้เนาะก็คือเยอะกว่ามิซึอิแล้วก็ที่เหลือเนี่ย น้อยกว่านะครับใต้แป้นบวกวงในเนี่ยน้อยกว่ามิซึอิแน่นอนเพราะว่ามิซึอินั้นตัวใหญ่กว่านั่นเองนะครับโอเคครับเรามาดูกันในส่วนของนี่เลยนะครับเสื้อทีมก็จะมีแค่นี้เพราะว่าเหมือนจากเซิร์ฟเกาหลีเหมือนจะเพิ่งเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเข้าได้ไม่นานก็เลยมีแค่นี้นะครับยังไม่มีชุดวอร์มที่ใส่ไคนันกับตัวนี้นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ โอเคครับเรามาดูกันในส่วนของนี่เลยนะครับกดเข้าไปที่ใน status นะครับโอเคครับเรามาดูกันในส่วนของ status กันบ้างดีกว่าเนาะรายละเอียดนะครับเจ้าตัวคนนี้นะครับชื่อว่ามิยามาสุนั่นเองนะครับอยู่ตำแหน่ง shooting guard นะครับอยู่โรงเรียนไคนันสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเองนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยน้อยมาก สี่สิบสอง กิโลกรัมนั่นเองนะครับส่วนประวัติคร่าวๆเนี่ยผมอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอาจจะรู้แค่ตอนที่เขาเนี่ยตอนที่ตอนโชคุแข่งกับไคนันนะครับเพื่อเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศที่จะเข้าไปแข่งในอินเตอร์ไฮนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะไม่ทราบข้อมูลรายละเอียดของตัวนี้มากนักนะครับแต่ว่ารู้แค่ว่าเอ่อโค้ชของฝั่งทีมไคนันนะครับส่งเขามาเพื่อมาประกบกับซากุระงิเพื่อมาทำการกันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เพื่อทำการรบกวนเจ้าตัวซากุระงินะครับทำให้ซากุระงิเนี่ยค่อนข้างที่จะหัวร้อนหรือว่าค่อนข้างที่จะหัวหมุนกับคนคนนี้นะครับเพราะว่าเขาแบบว่านี่คือแบบประมาณว่านี่คือส่งมาดูถูกกันอะไรยังไงหรือเปล่าเขาก็เลยจะโชว์ว่าส่งมาดูถูกกันนะใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวเราจะชูตให้ดู พอไปปุ๊บชูตปั๊บก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปทำนองนี้นะครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าซากุระเนี่ยเพิ่งเป็นมือใหม่ เพราะฉะนั้นชูตไปก็ไม่เข้าอยู่ดี แถมปล่อยชูตไปเลยนะครับ เพราะว่ารู้ว่าไม่เข้าอยู่แล้วนั่นเอง โอเคครับ อาจจะยืดเยื้อนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของ status โจมตีนะครับ ฝั่งสีแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นค่า set shot นะครับ ก็ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ค่าชูตไกลเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็การชูตสามแต้มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ แล้วก็การ dunk จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็การ layup จะอยู่ที่ หกสิบ นั่นเอง แล้วก็มาที่ status ตั้งรับนะครับ การ rebound เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบห้า แล้วก็การบล็อกจะอยู่ที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็การรบกวนเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ส่วนการ steal เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ นั่นเอง แล้วก็ status ทั่วไปนะครับ การคุมเกมเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ แล้วก็พลังเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งน้อยมาก แล้วก็การการรบกวนเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนการจัมป์เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสอง แล้วก็การวิ่งจะอยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็การเลี้ยงบอลจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง โอเคครับ เรามาเข้าสู่ท่าที่เขามีมาดีกว่าเนาะ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ท่านั่นเองนะครับ โดยท่าที่ ห้า นี้นะครับ จะไม่ใช่ท่าที่เราสามารถกดได้เนาะ แต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็น buff ในการบวกความแม่นยำของการชูตสามแต้มในทำนองนี้เนาะ ถ้าเราอัพเยอะก็จะมีความแม่นยำเยอะอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของท่าแรกกันบ้างดีกว่าเนาะ ท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่วิ่งเร็วนั่นเองนะครับ ตามคลิปเลยเนาะ ก็กดแล้วก็สามารถวิ่งเร็วขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ท่าที่สองนี้นะครับ ก็จะเป็นท่าชูตอยู่ที่เส้นโทษนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าก็ชูตปกติอยู่เส้นโทษธรรมดาเลยนะครับ ในส่วนของท่าที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็นการกันรบกวนนะครับ เหมือนที่ในมังงะหรือว่าในอนิเมะก็คือเข้าไปกันสกุลงินะครับ ไปประกบนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยทำแต้มได้ยากขึ้น แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นการ cross over แล้วก็กระโดดถอยหลังมานั่นเองนะครับ ในส่วนของท่าที่ห้าบอกไปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นแค่เอ่อ เพิ่มค่าพลังความแม่นยำต่างๆนานานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของท่า ultimate กันบ้างนะครับ ท่านี้ก็ธรรมดาของเขาเลยนะครับ สามแต้มก็ต้องชูสามแต้มนะครับในท่า ulti นี้ โอเคครับ เรามาดูกันในส่วนของพรสวรรค์ของตัวนี้กันบ้างนะครับ ท่าแรกนะครับ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะครับ มีให้อัพอยู่หลักๆคือหนึ่งอันนั่นเองนะครับ ก็สามารถวิ่งไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ถ้าเราอัพอันนี้ใช้ทั้งหมดห้าการ์ดตัวละครนั่นเอง แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับ ก็จะเพิ่มพลังในการวิ่งอะไรทำนองนี้เนาะ มาดูในส่วนของอันที่สองกันบ้างนะครับ มีให้อัพทั้งหมดเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ หกอันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันตรงกลางกันก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยคือรับบอลจากเพื่อนมานะครับ แล้วก็ทำการเบี่ยงตัวไปทางขวานะครับ แล้วก็มาอันที่ด้านบนกันบ้างนะครับ อันนี้คือชูตสามแต้มนะครับ จากปกติเนี่ยชูตได้แค่เส้นโทษนะครับ อันนี้ขยับมาชูตสามแต้มได้แล้วนะครับ มาลงมาที่อันล่างนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการรับบอลจากเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำการโยกหลอกหนึ่งจังหวะไปทางด้านขวานะครับ ก่อนที่จะชูตในเส้นสองแต้มนั่นเอง แล้วก็มาอันนี้นะครับ อันที่สี่กันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการรับบอลจากเพื่อนนะครับ แล้วก็โยกไปทางขวาก่อนที่จะ cross over แล้วกระโดดถอยหลังมานะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของอันนี้กันบ้างนะครับ อันที่ห้านะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการหลอกว่าจะชูตแต่ว่าทำการเบี่ยงลูกบาสเนี่ยไปให้เพื่อนนั่นเองนะครับ ใช้ทั้งหมด สิบ การ์ดเลยนั่นเอง แล้วก็มาอันสุดท้ายนะครับของ skill ที่สองนี้นะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการหลอกว่าจะชูตแต่ว่าทำการส่งให้เพื่อนนะครับ ประมาณว่าส่งให้เพื่อนแถวๆด้านหลังในทำนองนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่สอง โอเคครับ เรามาต่อด้วย skill ที่สามกันบ้างนะครับ skill ที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการรบกวนแล้วก็การกันเป็นหลักเนาะ มีอยู่ให้อัพหลักๆเนี่ยสอง skill นะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นการตามประกบนะครับ แต่ว่าระยะการประกบของเราหรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนาะที่ผมไปแปลมานะครับ อาจจะประกบได้ดีขึ้นแล้วก็การรบกวนเนี่ยอาจจะส่งผลให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีการเข้าเป้าที่น้อยลงด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาอีกอันนึงนะครับที่มีให้อัพนะครับ นั่นก็คือการหลอกล่อหรือว่าการกดดันนะครับ เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่ากดดันทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีความมั่นใจมาก แล้วก็อาจจะรบกวน มีเปอร์เซ็นต์การรบกวนที่เยอะนะครับ ให้คู่ต่อสู้นั้นยากที่จะเข้าเป้าหรือว่ามีโอกาสพลาดได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของท่าที่สี่กันบ้างนะครับ ท่าที่สี่เนี่ยหลักๆก็จะเป็นท่า cross over แล้วก็ shoot จะเป็นใหญ่นะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ cross over แล้วก็โดดถอยหลังมานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการ cross over กระโดดถอยหลังแล้วก็ชูตติดกันเลยนะครับ ชูตสามแต้มเลยนะครับ ก็คือ cross over หนึ่ง กระโดดถอยหลังสอง แล้วก็ทำการชูตสามแต้มนะครับ โอเคครับ พวกนี้ก็จะเป็นท่าแบบว่าการเหมือนกับว่าทำให้เราชูตสามแต้มได้เร็วขึ้นนะครับ พวกนี้ก็จะอัพ buff ต่างๆ นานานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของท่าที่ห้ากันบ้างนะครับ ท่านี้เนี่ยก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ ก็จะเพิ่มความเร็วเฉยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการชูตสามแต้มนะครับ พวกนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำนะครับ เหมือนกับเพิ่มความโกรธให้กับตัวเขาทำให้เขาเนี่ยมีความแม่นยำในการยิงสามแต้มที่เพิ่มมากขึ้นอะไรทำนองนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของท่า ultimate นะครับ ท่านี้นะครับ ท่านี้สามารถชูตได้เร็วขึ้น แล้วก็มีระยะเปอร์เซ็นต์ในการเข้าเนี่ยที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณว่าแม่นขึ้นอะไรทำนองนี้เนาะ ก็จะเพิ่มความเร็ว แล้วก็เพิ่มโอกาสโดนบล็อกอะไรทำนองนี้ แล้วก็เขาเรียกว่าเพิ่มความแม่นยำหรือว่า speed นะครับทำนองนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมกันมาได้เนาะ นี่ก็จะเป็น skill คร่าวๆของเจ้าตัวมิยามาสุหรือว่าเนิร์ดสามแต้มหรือว่าอาวุธลับแห่งไคนันนะครับ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่น่าสนใจมากๆในการแข่งขันนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าเขาเนี่ยจะถนัดยิงสามแต้ม ว่าส่งมาทำไมว่าส่งมาแล้วก็มาประกบสกุลงิเพื่ออะไร แต่ว่ามันมีดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้คือเขามีดีมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยทำให้สกุลงิเนี่ยเออไปพักหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะกลับมาตั้งหลักกันได้นี่ก็คือเริ่มพักที่สองเลยนะครับ พักครึ่งแรกก็คือแบบเออไปเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ rune กันดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเขาใช้ rune อะไรยังไงกันบ้างเนาะครับ และถ้าใครอยากซื้อหรือว่าอยากขาย ไอ ดี เกม Slam Dunk Mobile นะครับ ผมแนะนำเจนันเกมมิ่งขายและรับซื้อ ไอ ดี Slam Dunk Mobile ขายราคาถูก รับซื้อโอนไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อแฟนเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของรูนของเจ้าตัวมิยามาสุหรือว่าอาวุธลับแห่งไคนันกัน ก็กดเข้ามาดูที่รูนเลยนะครับ เลื่อนไปหาเจ้าตัวมิยามาสุตัวนี้เลย ก็คือเรื่องของรูนเนี่ยในเรื่องของคุณลักษณะเนี่ยผมจะขอยังไม่พูดถึงเลยกันเนาะ เพราะว่าทั้งสามอันนี้นะครับเขาเนี่ยยังไม่มีในไทยเลยหรือว่าคุณลักษณะพวกนี้เนี่ยยังไม่เข้าในเซิร์ฟ global เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมุ่งเน้นไปพูดถึงเรื่องของรูนซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ศักยภาพนั่นแหละครับ ก็มาเริ่มที่สีฟ้ากันเลยนะครับ ผมทำของไทยขึ้นไว้แล้วก็คือเอาจากเซิร์ฟไทยมาแปะเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นภาษาไทยเอาให้คนดูเนี่ยดูง่ายๆก็แล้วกันเนาะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่สีฟ้ากันก่อนเลยกันเนาะเขาใช้เป็นฟื้นฟูรวดเร็วนะครับ ก็จะบวกพลังงานสะสมเนี่ยบวก ศูนย์จุดห้า เนาะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยเขาจะใช้เป็นเทคนิค สาม แต้มนะครับ ซึ่งเทคนิค สาม แต้มนะครับเขาจะบวก สาม แต้มเนี่ย ศูนย์จุดห้า แล้วก็บวกการการรบกวนเนี่ย ศูนย์จุดสอง แล้วก็ความตั้งใจสู้นะครับ ก็จะบวกการรบกวนเนี่ย ศูนย์จุดห้า แล้วก็บวกพลังงานสะสมเนี่ย ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงเอา พวกพลังงานสะสมกับพวกการรบกวนมานะครับ เพราะว่า พวกนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เล็กแล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็ว เพราะฉะนั้นเขาจะเอาพวกพลังงานกับการรบกวนมานะครับ สามแต้มก็เอามาด้วยนะครับ ผสมผสมกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันที่ stat รวมกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ การยิง สาม แต้มเนี่ยบวก สามสิบ เลยนะครับ เมื่อใช้อันนี้ทั้งหมด ห้า อันนะครับ ก็จะบวก สามสิบ แล้วก็ต้านทานการรบกวนเนี่ยจะบวก สี่สิบ นะครับ แล้วก็โอกาสการรบกวนเนี่ยจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนอันที่สี่กับอันที่ห้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังไม่แน่ใจก็เลยยังไม่ได้เอามาแปะให้ดูเผื่อมันจะผิดพลาดอะไรไปยังไงนะครับ ก็ส่วนอันที่สี่เนี่ยผมอาจจะเดาได้ว่ามันก็คงจะเกี่ยวกับสามแต้มเลยครับ แล้วก็ที่ขึ้นในรูปนะครับจะเป็นแค่เลเวลแรกเนาะ ส่วนทางด้านขวาที่ให้ดูไปแต่เมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นเลเวลห้านะครับ ซึ่งผมว่าเอามาแปะไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงถ้าเกิดอยากให้รีวิวตัวละครไหนหรือว่าอยากให้ทำไฮไลท์แมตช์ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรติชมกันก็น้อมรับคำติชมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ